ปีแรกที่เจ้าสีหนุไม่ได้ไปเยี่ยมราษฎรของพระองค์ที่ค่ายผู้อพยพจังหวัดสุรินทร์แต่จิตใจของเจ้าสีหนุก็ยังคงอยู่กับประชาชน และคราวนี้พระชายาของพระองค์ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแทน เมื่อวานนี้เจ้าหญิงโมนิก พระชายาของเจ้านโรดมสีหนุผู้นำประเทศกัมพูชา ประธิปไตย ซึ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทย ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ค่ายผู้อพยพไซต์บีอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายเสียเหลงประธานศูนย์อพยพและผู้อพยพชาวกัมพูชากว่า 50,000 คนคอยให้การต้อนรับ เจ้าหญิงโมนิกได้สอบถามความเป็นอยู่ตลอดจนทุกสุข พร้อมทั้งนำความระลึกถึงของเจ้าสีหนุมายังประชาชนของพระองค์ ศูนย์ผู้อพยพไซต์บีแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2523 ปัจจุบันรับผู้อพยพกว่า 9,987 ครอบครัว ผู้อพยพจำนวน 47,426 คน เจ้าหญิงโมนิกได้ขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อขับไล่กองกำลังเวียดนามออกจากกัมพูชาให้เป็นผลสำเร็จ จากนั้นได้มอบเงินบริจาคของเจ้าสีหนุ เงินบริจาคของชาวเขมร และเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลประเทศต่างๆ รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้อพยพด้วย โอกาสนี้เจ้าหญิงโมนิกได้เปิดเผยว่า การเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ เธอได้นำความปรารถนาดีจากเจ้านโรดมสีหนุถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกัมพูชาจะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศไทยตลอดไป สำหรับการต่อสู้ระหว่างชาวกัมพูชารักชาติ และกองกำลังเวียดนามยังคงมีอยู่ต่อไป จนกว่าเวียดนามผู้รุกรานจะยอมถอนกำลังออกไปจากกัมพูชา
The relations between Prince Sihanouk and the Kingdom of Thailand are excellent as always. And I'm very grateful to the Kingdom of Thailand, to their Majesties, the Queen, the King and the Queen, and the Royal Government, the Royal Army, Thai Army.
เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนผู้อพยพชาวเขมรท่ามกลางการเฝ้าคอยรับเสด็จของผู้อพยพชาวกัมพูชาประชาธิปไตยกว่าหมื่นคน การเสด็จเยือนของเจ้าหญิงโมนิกในครั้งนี้สร้างความศรัทธาและชื่นชมให้แก่ผู้อพยพเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนี้ศูนย์อพยพได้จัดการแสดงพื้นเมืองอันเป็นศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวกัมพูชาประชาธิปไตยถวายด้วย ในโอกาสนี้เจ้าหญิงโมนิกได้เป็นประธานในการเป็นสักขีพยานการลงนามของหัวหน้าศูนย์อพยพเพื่อรับเงินช่วยเหลือจากองค์กรระหว่างประเทศ ในงวดนี้เป็นจำนวนเงิน 50,000 เหรียญพร้อมทั้งกล่าวปราศัยอันมีใจความสำคัญว่า ขอให้ผู้อพยพอย่าเพิ่งหมดกำลังใจในการจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องประเทศกลับคืนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าสีหนุเองได้เร่งดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ และนอกจากนั้นเจ้าหญิงโมนิกก็ยังให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนว่า การแก้ไขปัญหาผู้อพยพและปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่ในขณะนี้วิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือการที่เวียดนามจะต้องหยุดการรุกรานกัมพูชา